สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงหมีดูวันนี้คลิปง่ายๆสั้นๆนะครับ ปัญหาที่คุณเจออยู่ต้องการเครื่องมือหรือตัวช่วยอะไรในการแก้นะครับเลือกได้มากกว่าหนึ่งกองนะครับก็ลองเลือกดูแต่ไม่ใช่เลือกหมดเลยนะฮะโอเคลองเลือกดูนะครับใครคิดว่าปัญหาใหญ่จะเลือกแค่สองกองนะครับใครคิดว่ามันติดอีกนิดเดียวจะเลือกแค่กองเดียวเลยครับก็มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกอีกทีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก สำหรับใครที่เข้ามาดูนะครับ ก็คือปัญหาที่คุณเจออยู่ครับปัญหาที่คุณนึกอยู่ในใจตอนนี้คุณต้องการใช้ กองไหนหรือตัวช่วยอะไรในการแก้นะครับก็ลองเลือกดูสำหรับใครที่มีมากกว่าหนึ่งปัญหาลอง จด list แล้วก็ลองเลือกกองใส่ไว้ดูนะครับอาจจะเลือกหลายๆกองแล้วแต่นะครับอยากทำยังไงทำเลยตามสบายแล้วก็กดเหมือนเดิมนะครับอย่า เอาไปใช้ในการตัดสินใจแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับใช้แค่นิดหน่อยๆพอพอขำๆนะครับเพราะว่าดวงเป็นแค่ ไม่กี่เปอร์เซ็นต์ที่ส่งผลต่อชีวิตเรานะครับ โอเคแล้วใครที่เข้ามาใหม่ครับฝากกด subscribe ด้วยนะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับแล้วก็ใครที่มีความคิดเห็นอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ โอเคไปเริ่มกันเลยสั้นๆนะครับไม่ยาวครับกองแรกกองที่หนึ่ง ได้เดทกับ หกไม้เท้ามันเหมือนคุณต้องการความสามารถในการตัดจบเริ่มใหม่อ่ะเหมือนว่าอะไรที่มันไม่ดี คือเหมือนปัญหาที่มันอยู่ตรงนี้มันใกล้จะจบแล้วมันได้เวลาที่คุณจะต้องไปเริ่มอะไรใหม่ๆแล้วนะครับจริงๆมันอาจจะเป็นปัญหาที่แก้ไม่ได้นะคุณควรจะตัดจบซะแล้วไปเริ่มใหม่ลองหาอะไรใหม่ๆทำดูนะครับอาจจะดีกว่าเดิมก็ได้นะครับโอเคสำหรับกองแรกสั้นๆอย่างนี้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้กองที่สอง The World แล้วก็ ห้าไม้เท้า คุณอาจจะต้องการความมั่นคงความแน่วแน่ในการตัดสินใจในตัวเองครับหรือว่าจากคนอื่นด้วยนะครับเพราะว่า เหมือนปัญหามันไม่ได้มีปัญหาเดียวครับคนช่วงนี้คุณปัญหาเยอะครับคุณต้องการความมั่นคงในตัวเองแล้วก็ค่อยๆลบราค่าฟันกับมันไปครับค่อยๆแก้มันไปเนาะสำหรับใครที่เลือกกองที่สองนะครับก็ประมาณนี้ กองที่ สาม ไปเร็วมาก Justice กับ King of Swords มีสองอย่างครับคือผู้ใหญ่หรือเจ้านายเราคนที่มีอำนาจตัดสินใจครับคุณต้องปรึกษาเขาครับเพราะว่าเขาคือคนที่จะแก้ปัญหาให้คุณได้หรือไม่คุณก็อาจจะต้องการการเลื่อนตำแหน่งหรือคือเขาเรียกว่าไงต้องการอำนาจในการตัดสินใจที่มันตัดสินใจได้จริงๆครับคุณถึงจะแก้ปัญหานี้ได้เนาะสำหรับคนที่เลือกกองที่สามครับคุณต้องการ สิทธิ์ขาดในการตัดสินใจหรือว่าการตัดสินใจจากคนที่เขามีอำนาจในการตัดสินใจในการแก้ปัญหานี้สำหรับคนที่เลือกกองที่สาม แอบหยุดครับ เพราะว่า พูดเร็วไปนะครับ กองที่สี่นะครับ คุณได้ The Strength นะครับ กับสามไม้เท้า โอเค สิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องแก้ปัญหานี้นะครับ คุณอาจจะต้องมองไปข้างหน้ามากกว่านี้นะครับ แล้วก็ค่อยๆแก้ไปทีละปัญหาครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ สำหรับคุณผู้หญิงนะ คุณอาจจะแก้ปัญหาได้ด้วยตัวเองนะครับ แต่ถ้าเป็นคุณผู้ชายลองหา ไม่ใช่แฟนนะครับ อาจจะเป็นเพื่อนช่วยงานที่เป็นผู้หญิงนะครับ อาจจะช่วยคุณได้นะครับ คือนั่นแหละ คือ Strength มาหมายความว่า คุณอาจจะต้องการหญิงแกร่งสักคนหนึ่ง ซึ่งถ้าเป็นผู้หญิงก็อาจจะหมายถึงคุณเอง หรืออาจจะหมายถึงเพื่อนร่วมงานของคุณก็ได้นะครับ มาช่วยแก้ปัญหา แล้วก็คุณก็ต้องมองไปข้างหน้านะครับ มองการไกล ถึงจะแก้ปัญหานี้ได้ โอเค กองที่สี่ก็ประมาณนี้ กองที่ห้า หนึ่งไม้เท้ากับ High Priestess มันบอกหนึ่งอย่างนะครับ คืออันเนี้ยมันเหมือนกับว่าคุณอาจจะโฟกัสกับงานมากเกินไปหรือน้อยเกินไปนะครับ คุณต้อง ตั้งใจให้มันอยู่ในระดับที่พอดี High Priestess ขึ้นมา คือมันอาจจะหมายถึงอะไรก็ตาม แต่สำหรับผมนะครับ มันเหมือนกับว่า คุณไม่พอดีครับ ในการที่จะทำงานเนี้ย ไม่ตึงเกินไปก็หย่อนเกินไปครับ พยายามหาจุดสมดุลของงานนี้ให้ได้ เนี่ยครับ มันเหมือนแบบ ลองทำเล่นๆเล่นๆดูอาจจะแก้ได้ ลองแก้เล่นๆดูอาจจะแก้ได้ แต่พอแก้จริงจังแก้ไม่ได้ หรือไม่คุณก็ไม่เคยคิดจะแก้มันเลย เล่นๆกับมันตลอดเวลา มันก็เลยแก้ไม่ได้ มันออกได้ทั้งสองหน้า คุณต้องกำไม้เท้าเนี้ยให้พอดี แล้วมันถึงจะใช้งานได้ถนัดนะครับ และปัญหาแก้ได้แน่นอน โอเค กองสุดท้ายกองที่หก อืม หกถ้วยกับห้าถ้วยนะครับ อืม ถ้าปัญหามันติดที่ผู้ใหญ่หรืออะไรเงี้ยครับ หรือคนที่เป็นการทะเลาะคนอื่นอะไรเงี้ย ลอง ลองขอโทษ ลอง ลองอะไรดูนะครับ แล้วมัน แล้วมันจะแก้ไปได้เลย หรืออีกอย่างหนึ่งครับ คุณต้องหันมาโฟกัสในสิ่งที่คุณมีครับ ไม่ใช่สิ่งที่มันพังนะครับ คุณจะมีปัญหาเรื่องการโฟกัสนะครับ คุณชอบไปโฟกัสกับสิ่งที่มันพัง มันก็เลยแก้ไม่ได้สักที เพราะ เพราะตาเราไปมองสิ่งที่มันพังแล้ว มันจะแก้ไงครับ ลองไปหันไปมองข้างหลังดูครับ อาจจะเจออะไรที่มันยังดีอยู่ นะครับ แล้วก็ ถ้า ต้องไปหาผู้ใหญ่อะไรก็มีของติดไม้ติดมือไปด้วยก็ดีนะครับ ในช่วงนี้ โอเค สั้นๆง่ายประมาณนี้เลยครับ ก็ดีเหมือนกันเนาะ โอเค ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ